อ้าวทอทง1 คะแนน 2 คะแนน เดี๋ยวก็ผิดทำอย่างเงี้ย
ดูแลว่าไทย
3 คะแนน 4 คะแนน โน่นโน่นยอมไปโน่น จัดอาหาร 5 คะแนน 6 คะแนน เล่นแล้ว
อุ้ย
เนี่ยเล่นแต่ก็ผิด 7 คะแนน นั่งตัวตรงๆดีๆ
จอยาคิดหน่อย
8 คะแนน